สวัสดีครับ มาพบกับช่องซกเล็ก Channel ไม่ยังวะเนี่ย กล้วยลิงตัวเนี่ย ค่าเคี้ยครับค่าเคี้ยเลยค่าเคี้ยเลย ครับผมว้า เอามาเด็ด เอากูได้แม่งเถอะวะตับหัวกูซะนี่
นี่กะ
ตอนนี้แม่นึงเลี้ยงแม่เป็นเลี้ยงง่ายๆแม่
เออเอาเด็กอย่างๆมันจังสิแซ่บ
เอา แตกเบิดกูว่า
ดีว่าได้พี่
มึงก็ได้เนาะ โอ้ย โอ้ เละเบิดโอ้ยปาดหัวกูซะเนาะนึงก็ได้
ต้องพยายามแล้ว
เป็นตัวครับป่ะ <coughs> นี่ครับ เอาไปเนี่ยเอาโอ้ยหนึ่งย่านเบิดกูจะเอาเป็นบีแต่ <laughs> ย่านเบิด คุณน่ะเต็มอยู่หาม เฮ้ยมานั่งมองถือสักให้เนาะ ไปครับผมติดตามครับ ไม่ ตาย
หมดแดงหมดแดง เบิดแล้วกู เบิดแล้วคำเดียว
มวยพวกเกี่ยวกันเลย เอา มึงแท่งเดี๋ยววะ
คำเดียวจบ
ญาติกล้วยกันแล้วครับลิง
เนี่ย
สุกไข่เคี่ยหวานครับโอ้ยหมดแดงครับ เต็มเลย
จออยู่หมดแดงดิเนาะ
หมดแดงก็หลาย <coughs> กดติดตามกดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องใหม่ครับผม สวัสดีครับกด Subscribe นะครับหมดแดงครับบ่ไหว